จ๊ะเอ สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูอันในกิจกรรมภาษาไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สัปดาห์นี้เป็นการเรียนสัปดาห์สุดท้ายของภาคเรียนที่ 2 ของพี่อนุบาล 3 แล้วค่ะ เด็กๆจะได้ไปเป็นพี่ประถมแล้วนะ ซึ่งวันนี้นะคะ ครูอันก็จะมาทบทวนคำที่มีตัวสะกดกอไก่ดอเด็ก บอใบไม้ และงองู ให้กับเด็กๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้เด็กๆนั้นมีความแม่นยำในการอ่าน การเขียนคำที่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทบทวนความหมายของตัวสะกดกันก่อนค่ะว่าเด็กๆยังจำความหมายของตัวสะกดกันได้อยู่หรือเปล่านะ น้องอันดา น้องอันดายังจำความหมายของตัวสะกดได้ไหมคะ น้องมอร์ฟีล่ะคะยังจำได้อยู่หรือเปล่า น้องพราวล่ะคะ น้องพราว น้องพราวยังจำความหมายของตัวสะกดได้อยู่หรือเปล่านะ เก่งมากเลยค่ะ ตัวสะกดนะคะคือพยัญชนะท้ายคำหรือท้ายพยางค์ที่ตามหลังสระเพื่อทำหน้าที่ในการกำหนดเสียงนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยที่เด็กๆยังจำกันได้อยู่นะคะ เอาละค่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปฝึกอ่านคำที่มีตัวสะกดกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ เรามาฝึกอ่านคำที่มีตัวสะกดกอไก่กันก่อนเลยนะคะคำแรกค่ะคำว่า ตาก ตอ อา กอ ตาก อ่านพร้อมครูอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ ตอ อา กอ ตาก เก่งมากเลยค่ะ เราไปฝึกอ่านคำต่อไปกันเลยค่ะคำต่อมาค่ะคำว่า ราก รอ อา กอ ราก เด็กๆฝึกอ่านไปพร้อมครูอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ รอ อากอ ราก เก่งมากๆเลยค่ะ คราวนี้เรามาอ่านคำที่มีตัวสะกดดอเด็กกันบ้างนะคะ มาดูคำแรกกันเลยค่ะ คำว่า ขุด ขอ อุ ดอ ขุด อ่านไปพร้อมครูอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ ขอ อุ ดอ ขุด ไปดูคำต่อไปกันเลยค่ะ คำต่อมาค่ะ คำว่า ชุด ชอ อุ ดอ ชุด อ่านพร้อมครูอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ ชอ อุ ดอ ชุด เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาฝึกอ่านคำที่มีตัวสะกดบอใบไม้กันต่อเลยค่ะ มาดูคำแรกเลยนะคะ คำว่า คีบ คอ อี บอ คีบ อ่านพร้อมครูอ่านอีกหนึ่งรอบค่ะ คอ อี บอ คีบ ไปดูคำต่อไปเลยนะคะ คำต่อมาค่ะ คือคำว่า จีบ จอ อี บอ จีบ อ่านพร้อมครูอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ จอ อี บอ จีบ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาฝึกอ่านคำที่มีตัวสะกดงองูกันบ้างค่ะ เราไปดูคำแรกกันเลยนะคะ คำแรกเลยค่ะคำว่า ฟาง ฟอ อางอ ฟาง อ่านพร้อมครูอ่านอีกหนึ่งรอบค่ะ ฟอ อางอ ฟาง ไปดูคำต่อไปกันเลยค่ะ คำต่อมาค่ะคำว่า ยาง ยอ อางอ ยาง อ่านพร้อมครูอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ ยอ อางอ ยาง เก่งมากๆเลยค่ะ ขอปรบมือให้กับคนเก่งทุกคนเลยนะคะที่ฝึกอ่านคำที่มีตัวสะกดกอไก่ดอเด็กบอใบไม้และงองูไปพร้อมๆกับครูอ่านได้เก่งมากๆเลยค่ะเอาละค่ะนอกจากนี้นะคะที่ครูอ่านได้ให้เด็กๆได้ฝึกอ่านกันแล้วนะคะครูอ่านก็ยังมีเกมมาให้เด็กๆได้ฝึกทบทวนเมื่อเวลาเด็กเขียนจะได้เขียนถูกต้องนะคะ เกมของครูอ่านนั้นชื่อว่าเลือกให้ถูกโดยครูอ่านจะมีคำมาให้เด็กๆนะคะแล้วก็เด็กๆต้องดูด้วยนะว่าคำนั้นสะกดด้วยตัวอะไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูเกมที่ครูอ่านนำมาให้เลยค่ะ ภาพแรกค่ะภาพรอกเห็นไหมคะ คำว่ารอก เขียนแบบไหนนะ ให้เด็กๆตามหาสิคะว่ารอก ใช้อะไรเป็นตัวสะกด มีรอเรือ มีออ่าง แล้วตัวสะกดคือตัวไหนนะคะ ไหน น้องนามิตอบได้ไหมคะคำว่ารอก ใช้ตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ น้องหนูลินช่วยน้องนามิหน่อยสิคะ ใช้ตัวสะกดตัวไหนนะ เด็กลองเลือกดูสิ เก่งมากเลยค่ะคำว่ารอก ตัวสะกดก็คือตัวกอไก่นั่นเองค่ะ เด็กก็นำกอไก่มาใส่นะคะ เราก็จะได้คำว่ารอก อ่านตามครูอันนะคะ รอ อ กอ รอก อีกหนึ่งครั้งค่ะ รอ อ กอ รอก เก่งมากๆเลยค่ะ เราไปดูภาพต่อไปกันดีกว่า ภาพต่อมาค่ะหุยภาพเด็กคนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ ใช่เลยค่ะ ภาพกำลังดูดนั่นเอง เอ๊ะว่าแต่คำว่าดูดเนี่ยเขียนยังไงนะ แล้วใช้ตัวสะกดอะไรเอ่ย น้องพีค น้องพีคตอบครูอันได้ไหมคะว่า ดูด ใช้ตัวสะกดอะไรคะ มีดอเด็ก มีสระอู แล้วอะไรเป็นตัวสะกดนะ น้องชีตังมาช่วยน้องพีคหน่อยสิคะ ว่าใช้ตัวสะกดตัวไหนเอ่ย อะไรนะคะ เก่งมากเลยค่ะคำว่าดูดตัวสะกดก็คือตัวดอเด็กนั่นเองโหยเก่งมากๆเลยค่ะ เขียนแบบนี้นะคะ ดออู ดอดูด เด็กๆสะกดพร้อมครูอันอีกหนึ่งรอบค่ะ ดอ อู ดอ ดูด เก่งมากๆเลยค่ะโอ้ยสุดยอดเลย ไปดูคำต่อไปแล้วก็ภาพต่อไปเลยค่ะ ภาพต่อมาค่ะ เห็นไหมคะ เด็กๆรู้จักหรือเปล่าเอ่ย ภาพนี้นะคะ เขาเรียกว่า จอบค่ะ แต่ครูอั๋นยังหาตัวสะกดไม่เจอเลยนะว่า จอบนั้นใช้อะไรเป็นตัวสะกด ครูอั๋นมีคำว่าจอจาน มีออ่างมาให้แล้ว ให้เด็กๆตามหาตัวสะกดให้หน่อยค่ะคำว่าจอบเราจะใช้อะไรเป็นตัวสะกดดีนะ น้องโปรแกรม น้องโปรแกรมตอบได้ไหมคะ เราใช้ตัวอะไรเป็นตัวสะกดดี น้องนาวากับน้องไบร์ทช่วยกันหน่อยสิคะ เราจะใช้ตัวสะกดตัวไหนดีนะคำว่าจอบ เอ๊ะใช้ตัวอะไรดีคะ อะไรนะคะ น้องไบร์ทบอกว่าอะไรนะ เก่งมากเลยค่ะ น้องไบร์ทบอกว่าใช้บอใบไม้เป็นตัวสะกด ใช่หรือเปล่านะ บอใบไม้เป็นตัวสะกดนั้น ถูกต้องเลยค่ะ เก่งมากๆเลย เราก็จะได้คำนี้นะคะ เวลาเขียนเขียนแบบนี้เลยค่ะ จอ อ บอ จอบ เก่งมากๆเลยค่ะ สุดยอดเลย ภาพสุดท้ายมาแล้วค่ะ ภาพอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ภาพทองนั่นเอง ว่าแต่คำว่าทองเนี่ยเวลาเขียนเราใช้อะไรเป็นตัวสะกดนะ ครูอั๋นมีทอทหารมีออ่างให้และ ให้เด็กๆตามหาตัวสะกดซิว่าเราจะใช้ตัวสะกดอะไรนะคะ น้องโฟนิก น้องโฟนิกตอบครูอั๋นได้ไหมคะ เราใช้อะไรเป็นตัวสะกดนะ น้องนบ น้องนบตอบได้ไหมคะ น้องทีออนล่ะ เก่งมากเลยค่ะ คำว่าทอง ใช้ตัวงองูเป็นตัวสะกด โอ้ยเก่งมากๆเลยค่ะ เวลาเขียนนะคะ ก็จะเขียนแบบนี้ค่ะ ทอ อ งอ ทอง เด็กๆฝึกอ่านไปพร้อมครูอั๋นอีกหนึ่งรอบนะคะ ทอ อ งอ ทอง เก่งมากๆเลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กับเกมที่ครูอั๋นนำมาให้ เวลาเด็กเขียนจะได้เขียนถูกต้องเลย ไหนมีใครตอบได้ถูกหมดทุกข้อเลยบ้างคะ ขอยกมือดูหน่อย โหยเก่งมากๆเลย สุดยอดเลยค่ะ รับดาวจากครูอั๋นไปเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะครูอั๋นก็ขอฝากให้เด็กๆได้ทบทวนการอ่านการเขียนให้มากๆนะคะ เพราะว่าเด็กๆจะต้องนำไปใช้ในระดับชั้นต่อไปค่ะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาของครูอั๋นแล้วนะคะ ไว้พบกับครูอั๋นในโอกาสต่อไปนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูอั๋นขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันค่ะ